Haval Thailand เผย 2 อาวุธทะลวง MG Great Wall Motors ช่วงนี้มาแรงมาก ๆ เพราะพวกเขาขยันส่งข่าว PR กันแบบหนักหน่วงมาก ๆ เรียกได้ว่ากรุยทางให้บริษัทได้แจ้งเกิดอย่างเต็มที่ แต่จะเกิดหรือไม่เกิดนั้นอยู่ที่กลยุทธ์สินค้าทุกอย่างทุกอย่าง ทั้งกลยุทธ์การตลาด การประชาสัมพันธ์ ยุทธศาสตร์ด้านบริการหลังการขาย ทุกอย่างต้องสอดประสานกัน และล่าสุดทางแฟนเพจ Great Wall Motors Thailand ได้โพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพของ SUV 2 รุ่น ซึ่งเราไม่แน่ใจว่าแอดมิน Facebook โพสต์แบบนั้น อาจจะเป็นการบอกใบ้บางอย่างเกี่ยวกับ SUV รุ่นใหม่ที่จะผลิตในไทย 2 รุ่นหรือไม่ แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้เคยระบุว่า Great Wall จะต้องผลิตรถ SUV 2 รุ่น ได้แก่ H6 โฉมใหม่และ F7X รถสปอร์ต Crossover ท้าย Fastback แต่ในภาพบน Facebook กลับเป็น Haval H6 และ Wey Tank 300 แต่ก็ยังไม่มีการยืนยันว่าจะเป็นรถยนต์ 2 รุ่นนี้หรือไม่ ทั้ง Haval H6 โฉมใหม่และ Wey Tank 300 ต่างเป็นรถระดับ C segment SUV ระดับ Mid Size ขนาดใกล้เคียงกับ Honda CR-V แต่ต่างกันออกมา 2 ดีไซน์นะครับ และทั้ง 2 คันนี้สร้างขึ้นบนพื้นตัวถัง Lemon Platform ใหม่ล่าสุดนั่นเอง ชอบแบบไหนสไตล์ไหนโหวตเข้ามาเลยนะครับ อยากให้ Great Wall ผลิตแบบไหนกัน หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ